ผมคิดว่าทุกคนผิดพลาดได้ และทุกคนควรได้รับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมทำงานเป็นนักปกครองมา สิบสี่ ปีครับ งานที่รับผิดชอบและภูมิใจที่สุดก็เป็นงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนอกจากที่จะมีมิติของการปราบปรามแล้วนะครับ ทางอำเภอบางบัวทองก็จะมีมิติของการป้องกันนะครับ ก็คือเราจะค้นหาผู้เสพเพื่อมานำสู่กระบวนการบำบัดนำสู่ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะเราคิดว่าผู้เสพ คือผู้ป่วย สำหรับรายละเอียดในการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ก็จะมีการอบรมบรรยายให้ความรู้เนี่ยเก้าวันโดยทีมวิทยากรจากสาธารณสุขอำเภอ และอีกสามวันก็เป็นการฝึกอาชีพให้กับผู้เข้ารับการบำบัด หลังจากที่ครบกระบวนการ สิบสอง วันแล้วนะครับ ปปสเนี่ยกำหนดให้มีการติดตามเนี่ยสี่ครั้ง แต่อำเภอบางบัวทองเนี่ยมีการติดตามที่มีลักษณะพิเศษก็คือจำนวน ยี่สิบสี่ ครั้งในหนึ่งปีนะครับ ซึ่งเฉลี่ยเดือนละสองครั้ง เพราะเราคิดว่า ยี่สิบสี่ ครั้งเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถกลับไปเสพสารเสพติดซ้ำอย่างแน่นอน แนวคิดในการทำงานของผม ผมคิดว่าปลัดอำเภอมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ไม่ใช่แค่เรื่องการปราบปราม แต่เรายังมีมิติของการพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อประโยชน์และความสุขของพี่น้องประชาชน